นัชชา
เธอ
โอ้ขอบคุณนะคะ ของเซเว่นมาส่งนัชชาหิ้วมาให้ด้วยอ่ะนั่ง sit down sit down
Thank you.
Sit down แปลว่าอะไร
นั่งลงแล้วเราก็ต้องบอกว่า Thank you teacher.
อันนี้ไม่ใช่ teacher thank you ป้ากวาง
Thank you ป้ากวาง
แล้วถ้ายืนว่าไง ถ้าบอกให้ยืน
Stand up.
โอ้ยเก่งถูกต้อง <laughs> นี่แล้วใบหน้าตามันดูหม่นหมองหัวยุ่งยุ่งเงี้ย
มันดูเย็นๆไงไม่รู้อะนะชา
เยินมากเพิ่งกลับจากโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้จัดงานวันเกิดเพื่อนด้วย
ทำไมวันนี้กลับ โอ๊ยเพื่อนมีงานวันเกิดเหรอ
ใช่
แล้วเขาให้อะไรอ่ะเขามีอะไรกิน
เขาขนม
ไหน
นี่กูย่างกูโต้
อะไรนะ
กูย่างกูโต้
เอาใหม่ดิ
กุ้งย่างกุ้งโต้
กุ้งย่างกุ้งโต
ชื่อขนมเหรอหรืออะไร
ฮานามิ เดี๋ยว อันนี้ฮานามิไม่ใช่เหรอ
ให้ฮานามิ
แล้วมันเป็นกุ้งย่างกุ้งโตยังไงอะ
ก็ชื่อเล่นเขาเขียน
ชื่อเล่นของฮานามิ
ชื่อเล่นของขนมเนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วเนี้ยอะไรอ่ะ
เขาเย็บฟังให้กับแม่แถมไปให้เธอ
อ๋อขนมปังไส้กรอกแต่ว่าไม่ได้กินอาชาแล้วทำไมวันนี้กลับช้า
แม่ไปรับช้า
เอาไม่ได้เริ่มเรียนพิเศษแล้วเหรอ มองตรงๆอ๋อมันลืนนี้
เรียนบาลูนี่
คือตอนนี้นัชชาจะเริ่มเรียนพิเศษที่โรงเรียนแล้ว อุ้ยลืมให้ นี่ป้ากวางมีขนมผักกรอบกินไหม
รางวัลรางวัล
กิน
ชอบอะไร
ชอบอันนี้
อันนี้กีวี พี่พิมพ์ชอบอันนี้
ทำไมต้องเรียนพิเศษด้วยคะ
ทำไมนัชชาต้องเรียนพิเศษแล้วถามพี่สามา พี่สาบอกว่า คือเดี๋ยวจะขึ้นป.1 ปีหน้าไง แล้วเดี๋ยวกลัวตามไม่ทันเพราะเพื่อนเรียนกันทุกคน โอ้เพื่อนเขาลงเรียนกันทุกคนก็คือ
เรียนพิเศษเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ป่ะ
หนูเคยกินแล้ว
เฮ้ย <laughs> ป้ากวางถามว่าเรียนพิเศษอ่ะเพื่อนเขาลงกันทุกคนเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พี่สาวบอกว่าถ้าไม่ให้นัชชาลงอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันเพราะว่าเพื่อนอ่ะลงเรียนทุกคนก็คือว่าปกติ
เดี๋ยวถ้าเรียนทุกคนนี่มันไม่ใช่เรียนพิเศษแล้ว
งงมากเลย ก็คือว่าเขา เลิกเรียนประมาณ3 โมงใช่ป่ะปกติอ่ะแต่ถ้าเรียนพิเศษอ่ะเขาจะเรียนตั้งแต่ประมาณ4 ถึง 5หรืออะไรแบบนี้ป่ะใช่ไหมกี่โมงลูก
ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามพี่สา
เรียนที่ไหนคะนัชชา
เรียนที่ไหน
โรงเรียนอะไรเมื่อกี้อันนี้ขนุน
เรียนที่โรงเรียนนั่นแหละเขาน่าจะไม่รู้นั่งเรียนตรงไหนรู้ป่ะหรือเรียนที่ห้องเลย
ที่ห้อง
ครูอะไรสอนเรียนพิเศษเนี่ย
ครูอิง
อ๋อก็คือครูประจำชั้นหนูนั่นแหละนะ
อ๋อก็คือเรียนหนังสือเสร็จแล้วก็ต่อเรียนพิเศษ
ตอนนี้ตอนเลย
ก็เหมือนขยายเวลาเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไปถามพี่สาดีกว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ
แล้วเขาจะสอนอะไรคะนัชชาหนูรู้ไหมคะ
เขาจะสอนอะไรรู้ป่ะครูว่าจะสอนอะไรครูบอกป่ะ
สอนอัลฟาเบต
alphabet alphabet คืออะไร
ที่ตกปลาใช่ไหมตกปลา
ก็คือ
ไม่ใช่แล้ว
เบ็ด
ที่นัชชาเรียนพิเศษอ่ะคือยังไม่เริ่มเหรอ อ๋อมีหน้าบอกเริ่มมะรืนถูกนี่เริ่มวันที่1แล้วเขาคิดตังค์เธอยังไงอะ คือถามพี่สาวมาแล้วว่าทำไมถึงต้องเรียนพิเศษ
วันนี้โดนคุณครูตีด้วยเพราะหนูดื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนทำไมอะ ไปทำอะไร
หนูไม่ฟังครูแล้วครูก็แจกขนมเปี๊ยะในการตี
จริงเหรอ
จริง
หนูดื้อยังไงอะทำไมแล้วทำไมหนูถึงดื้อล่ะลูก
ก็หนูอยากดื้อ
ไม่เอาหรอก
ค่ะ
เห็นมาแล้วพอดื้อครูตีแล้วดีไหมล่ะ
ดื้อยังไงดื้อยังไง
ไม่ดีเลย
เออแล้วดื้อยังไงไม่ฟังยังไงพอครูบอกแล้วหนูไม่ฟังยังไงเนี่ยครูบอกว่าอะไรแล้วหนูไม่ฟังยังไง
หนูก็เล่นครูบอกว่าอย่าเล่นหนูก็เล่น
เออครูบอกว่าอะไรหนูต้องเชื่อฟังสิรู้เปล่า
แล้วมีดื้อกี่คนคะ
ไม่รู้
โดนตีกี่คนหนึ่งคน โดนคนเดียวป่ะ ฮะ
โดนคนเดียวที่เหลือไม่โดน
เออเพราะว่าดื้อหนูต้องฟังครูรู้ไหมฮะเนอะวันหลังไม่เอานะรู้ไหมเออ
เฮ้ยค่ะ
แม่ครูบอกให้ทำอะไรให้หยุดเล่นหยุดเสียงดังตั้งใจเรียนหรือไงคะ
หนูเต้นอยู่เหรอ
ใช่
เต้น
เจ๊แล้วก็ร้องเพลง
เต้นแล้วก็ร้องเพลงคือ
นึกออกเลย
บางทีแบบควบคุมไม่ได้นะเต้นแล้วบอกนัชชาหยุดหยุดก็ไม่หยุดแล้วก็เต้นเงี้ยฮะ
ค่ะ
เออวันหลังต้องให้ได้นะลูก
แล้วครูใช้อะไรตีฮะ
มือใช้อะไร
ใช้ไม้บรรทัดตี
ตีแรงไหมแรงไหม
ตีแรงแค่ไหนไหน
แรง
ไหนตีป้ากวางสิตีแรงแค่ไหน
ไม่เอา ตีตัวเอง
อ่ะตีลงอู่สิตีแรงแค่ไหนอ่ะ ตีเนี่ยตีลงอู่ดูตีลงอู่นี่นี่
ไม่แรงหรอกไหนลองตีลุงอู๋สิกล้าตีไหม ตีแค่เนี้ย
ไหนนะ โอ้ย
ไม่แรงหรอกครูแค่
เจ็บไหมล่ะหนูเจ็บไหมคะ
เจ็บไหม
ใคร
ตอนครูตีอะเจ็บไหม
เจ็บ
อ๋อมันขึ้นเป็นรอยแดงไหมคะ
ไหนดูดิข้างไหน ข้างไหน เออทีหลังก็ต้องไม่ดื้อนะครูบอกว่าหยุดก็ต้องหยุดเข้าใจไหมคะ
ครูแจกขนมหนูได้ทานขนมเปี๊ยะจากคุณครูหลายรอบแล้ว
จริงเหรอ
แสดงว่าดื้อสิ
แต่ว่าหนูว่าดื้อมากใช่ไหมครับนัชชา
แสบอะสิ ไม่เอาหรอกฮะต้องเชื่อฟังเป็นเด็กดีนะลูกฮะ
หืม
ค่ะ
รู้ป่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัชชาแล้วเพื่อนน่ะโดนตีกันบ้างไหมคะหรือมีหนูโดนอยู่คนเดียว
มีใครโดนตีบ้าง
เพื่อนผู้ชาย
แสบสุดป่ะเนี่ย
เพื่อนผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายโดนผู้หญิงไม่มีใครโดน
แต่ ผู้หญิงก็โดนอันก็โดนตีวันก่อน
อืม <laughs> อ่ะพูดเรื่องเรียนพิเศษต่อก็คือว่าถามพี่สาแล้วคือครูประจำชั้นนั่นแหละเขาก็จะสอนอาจจะสอนแบบทำการบ้านหรือสอนอะไรอย่างเงี้ยสอนเสริมอ่ะตอนหลังเลิกเรียนปกติเขาเลิกเรียน3:30ครูจะเริ่มสอน4:30ถึง5:30เขาคิดเดือนละ1,000 บาท
เดือนละพัน
ใช่ไหม
โอ้แพงเหมือนกันนะ
เออเดือนละพันแต่ทุกวันนะทุกวัน
หนูก็เลยโทรไปบอกให้พ่อเก็บตังค์ให้
ทุกวันทุกวันแล้วก็พี่สาวเขาก็บอกว่าเออก็ดีบางทีแบบมีการบ้งการบ้านใช่ไหมก็ให้ครู
แม่ก็ตังน้อย
อืม
พ่อตังเยอะเพราะพ่อเป็นคนหามาให้แม่ตั้งแต่หนู2
เขาตั้งเยอะ
ขวบ
เออแม่หนูก็ทำงานแม่หนูก็มีเหมือนกัน
ใช่
เออก็คือว่า
แต่มีไม่เยอะ
ก็แบบว่ากังวลเรื่องทำการบ้านด้วยไงแบบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงๆอ่ะถ้าเกิดแม่สอนหรือคนที่บ้านสอนเนี่ยค่อนข้างงองแงเหมือนกันนะแบบว่าเขียนไปแล้วก็แบบว่าที่วันนั้นทะเลาะอาม่า
อ๋อ ก็แจกขนมเปี๊ยะสิคะ เอาไหม
วันนั้นอาม่าสอนอ่ะอูนานมากเลยกว่าจะเสร็จอ่ะใช่ป่ะเราสอนถึง5 ทุ่มเลยเพราะว่าช้ามากคือแบบเขาก็จะงองแง
ตั้งแต่อ .1 แล้ว
ก็เอาหนึ่งกับปีที่แล้วไง นั่นแหละพี่สาก็เลยบอกว่าให้ครูสอนไปเลยจะได้พี่ไม่ต้องมาตีกับแม่ที่บ้านใช่ไหมถูกไหม
ได้คือหนูบ่อยมากเลย
อะไรนะ
แม่ชอบเรียนหนูเวลาทำการบ้านหนูไม่ได้ตีแม่
แม่ชอบตีหนูอะไรแม่ไม่ได้ตี
นัชชาสนใจมากเลยเรื่องที่หนูโดนตีอะลูก
ใช่
แล้วโดนดีตีแล้วหนูร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้อง
งั้นหนูทำไงอะ
พอโดนครูตีแล้วบอกว่าอะไร
หนูก็หลับตาไม่เห็น
นี่หนูแสบสุดที่สุดในห้องหรือเปล่า ไม่หรอจริงหรอเดี๋ยวต้องไปถามพี่สาเนี่ยว่าครูฟ้องอะไรหรือเปล่า
แต่นึกภาพออกเลยบอกว่าหยุดไม่หยุดเนี่ย
ใช่ไอ้ที่บอกว่าหยุดไม่หยุดอะเล่นไม่หยุดแบบเต้นยิ่งนะร้องเพลงแล้วเต้นนะบางทีนะเขาก็จะเสียงดัง แล้วก็ร้องเต้นแบบหยุดหยุดหยุดไม่หยุดจริงๆนะ
ระหว่างเขาหยุดเขาไม่หยุดเหมือนกัน
เหมือนแบบคุมตัวเองไม่ได้อะตกลงโดนตีกี่ทีเนี่ยตั้งแต่เปิดเทอมมาขนมเปี๊ยะกี่ชิ้นละ9 8อะไรเนี่ยงง10ตกลงเท่าไหร่5อะไร
แล้วมีเรื่องอะไรบ้างนอกจากให้บอกให้หยุดไม่หยุดมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ไม่รู้หรอก อ่ะโดนตีเรื่องอะไรบ้างสัมภาษณ์นี่จะมาสัมภาษณ์เรื่องเรียนพิเศษนะเปลี่ยนเป้าหมายเป็นสัมภาษณ์เรื่องโดนตีแทนเนี่ยฮะ กี่นี่ไอ้ทำไปทำผิดอะไรถึงได้โดนนอกจากเต้นแล้วไม่ยอมหยุด
หนูเล่นไม่ฟัง
เล่นไม่ฟัง
ใช่
แล้วอะไรอีก อย่างเดียวเหรอ
ใช่
เรื่องเดียวเลยเหรอเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเหรอ
ใช่
แล้วเคยไปรังแกเพื่อนหรือเปล่าโดนตีเพราะรังแกเพื่อนมีไหมเคยไปเกเพื่อนหรือเปล่า
ไม่เคยไปเกย์มีแต่เพื่อนเคยมาเกย์หนู
ต้องเป็นเด็กดีบอกท่านผู้ชมสัญญาจะเป็นเด็กดีครูบอกว่าหยุดให้มานั่งเรียนหรือครูให้ทำอะไรก็ต้องทำเข้าใจไหมไม่งั้นครูหนมเปี๊ยะอีกแล้วหนูเจ็บไหม
ใช่ เจ็บไม่งั้นหนูจะได้ทานหนมเปี๊ยะเป็นก้อนที่6แล้วถ้าพรุ่งนี้หนูดื้ออีก
แล้วก็อย่าไปทำสิ อย่าดื้อได้ไหม
ได้
ลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนาชาด้วยนะคะบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจไม่ให้ดื้อใช่ไหม
<laughs>